คุณปริม อะไรนี่ ทำอะไรคะ ฮะ จะเอาอะไร <laughs> อุ้ยพุงคนนะนี่ปริม
ร้านเด้ออันสายไฟหลายเด้อไฟเด้อ
ปริมเอ้ย เตะไปเตะมาแล้วรองเท้านั่นใส่จักเทือ ใส่รองเท้าแน่ เชียวไปใส่เอามา เอาไม้ฟ้าเอาไม้ฟ้าเร็ว เอาเท้ามาปริม
คุณป้าฟ้าเรียกอะไรล่ะลูก
ไปเอารองเท้ามา
เอารองเท้าคนเหตุ เอารองเท้าเอารองเท้าเลยเอารองเท้าไปป้าฟ้าไป
เอารองเท้ามาป้าฟ้าเร็ว รองเท้า เอารองเท้ามา
ไปลูกไป
เอารองเท้ามาป้าฟ้า
เป็นของยาบนของยาได้ลูก
อุ้ยไปเอารองเท้ายามาให้บอแม่นรองเท้าน้องปริมนี่ เอารองเท้าน้องปริมเอารองเท้าน้องปริมไม่ใช่รองเท้าคุณย่า เอาไว้เอาไว้เอาไว้เลยเก็บเก็บเก็บ เก็บไว้เลยเก็บไว้เลยนะ เก็บไว้เลยนะ อ่าอีกข้างหนึ่งด้วยอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งเก็บไว้เลยอ่าแล้วก็เดินมาหยิบรองเท้าตัวเองนี่รองเท้าหนูอยู่นี่ น้องปริม น้องปริม นั่นไปทางอื่นแล้ว